ครับสวัสดีครับเพื่อนครูที่รักทุกคน และก็ผู้มีประสบการณ์การสอน และก็การดูแลพฤติกรรมของนักเรียน บางคนอาจจะหลายหลายปีนะครับ บางคนอาจจะเป็นครูใหม่ แต่ก็เราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ สำหรับผมนะครับนายวิสัยสมประสงค์นี่ก็เป็นครูมา สามสิบ กว่าปีแล้ว แต่ว่า มาพบสิ่งแปลกๆใหม่ๆในระยะหลังนะครับ อย่างเช่นเรื่อง พี เอ อย่างนี้ก็ ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็ได้ทำไปตามกระบวนการนะครับที่ทางราชการ นำเสนอมาว่าเป็นวิธีการที่ดีในการที่จะพัฒนาผู้เรียนและก็พัฒนาตัวครูผู้สอนเองนะครับ ก็เป็น พี เอ แล้วก็รายงาน พี เอ นะครับ ตัวนี้ที่จะนำเสนอเนี่ยก็จะถือว่าเป็นรายงาน พี เอ ก็ได้นะครับ หรือจะถือว่าเป็นงานวิจัยก็น่าจะได้เหมือนกัน เพราะว่า ผมเลือกใช้ วิธีการคิดและแก้ปัญหาแบบอริยสัจสี่นะครับ ซึ่งเป็นของแท้และดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วนะครับ เพราะว่าพระพุทธองค์นั้น นำมาใช้กับ ชีวิตและสังคมของมนุษย์นะครับ ก็นับตั้งแต่การมีปัญหา หรือทุกข์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการเรียน การสอนก็มีปัญหาเหมือนกัน ก็สืบสาวเล่าเรื่องไปหา สาเหตุของปัญหาหรือสมุทัยนะครับ จากนั้นเราก็เลือก ทางที่ดีนะครับ เพื่อจะแก้ปัญหานั้นเขาเรียกว่ามรรคนะ ส่วน ที่สี่นะครับ มันก็เป็นนิโรธซึ่งเป็นผลจากการปฏิบัติตามมรรคนั่นเอง ปฏิบัติตามแนวทางที่ดี ทั้งการเรียนนะครับ ทั้งการแก้ปัญหาพฤติกรรม ในวันนี้จะเลือกใช้ การแก้ปัญหาพฤติกรรมก่อนนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมนี้ มันจะนำไปสู่ พฤติกรรมทางด้านการเรียนด้วยนะครับของนักเรียน ส่วนใหญ่แล้วนักเรียนนี้จะ ถ้าหากไม่มีใครไปช่วยกระตุ้นในการพัฒนาเขานะครับ ก็จะทำให้เกิดพัฒนา ช้าถ้าหากเรียนรู้เอง ส่วนผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นครูนั้นก็จะ เลือกเสนอทฤษฎีหรือแนวทางใหม่ๆที่ครูเรียนรู้มา เอาไปทดลองใช้กับผู้เรียน ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นแนวทางที่ดีนั่นเอง ไม่ใช่ว่าให้นักเรียนเป็นหนูทดลองนะครับ ทีนี้ ที่ผมเลือกใช้ แนวทางพฤติกรรมก็คือเกี่ยวกับวินัยนะครับ วินัยการตรงต่อเวลาของนักเรียน ซึ่งผมดูแลนักเรียนมาหลายปีแล้วนะครับ สิบเอ็ด ห้องเรียนม.ปลายทั้งหมดนะครับ สำหรับปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยปีการศึกษานะครับ มีม.ปลายทั้งหมดสิบเอ็ดห้องนะม.สี่ สี่ห้องม.ห้า สามห้องแล้วก็ม.หก อีกสี่ห้อง รวมแล้วสิบเอ็ดห้องนะครับ ผมก็คิดวิธีการแก้ปัญหาเพราะว่าเห็นว่าปัญหานักเรียนเข้าเข้าเรียนช้านะครับ ไม่ค่อยค่อยตรงต่อเวลานะก็คิดหาวิธีการ ให้กระตุ้นนักเรียนให้เข้าเรียนเร็วขึ้นนะครับ โดย ใครเข้าห้านาทีแรกเนี่ยนาทีที่หนึ่งถึงนาทีที่ห้าผมจะเช็คด้วยหมายเลขหนึ่งนาทีที่หกถึงนาทีที่สิบเนี่ยก็เป็นช่วงที่สองเช็คด้วยหมายเลขสองนะครับ นาทีที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าเนี่ยเป็นหมายเลขสาม ก็ถือว่า สิบห้านาทีแรกเนี่ยถือว่ามาทันโรงเรียนนะมาทันห้องเรียนนะครับไม่สายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ตลอดภาคเรียนที่ผ่านมานะครับหรือภาคเรียนก่อนๆที่จริงผมใช้มาหลายปีแล้วนะครับการเช็คชื่อแบบ แบบใช้หมายเลขเนี่ย ก็กระตุ้นนักเรียนในในระดับหนึ่งได้พอสมควรนะครับ มาดูสถิตินะครับที่สำรวจได้แต่ก็ไม่ได้สำรวจได้ตลอด ทุกคาบนะครับเพราะว่าเราติดกิจกรรมบ้างครูลาบ้างครูป่วยบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้โรงเรียนจัดกิจกรรมต่างๆมันก็ล่อยหลอไปนะครับไม่ได้เข้าห้องเรียนก็เลยไม่ได้เช็คยศประโยชน์ให้นักเรียนไป เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะ เช็คเวลาได้ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้อย่างเช่น ถ้าเรียนสองคาบต่อสัปดาห์เนี่ยก็จะได้ประมาณ สิบสี่ สิบห้า คาบสิบหกคาบนะครับ อันนี้ สองคาบต่อสัปดาห์ผมจะสอนม สี่ กับม หก นะครับเจ็ดห้องอันนี้ ส่วนม ห้า ในประวัติศาสตร์เนี่ยมียี่สิบคาบต่อ เอ่อ ยี่สิบคาบต่อภาคเรียนไม่ใช่ต่อสัปดาห์นะที่ผ่านมาก็สี่สิบคาบต่อสัปดาห์ของม สี่ ม หก นะม ห้า เนี่ยก็ยี่สิบคาบต่อภาคเรียน เพราะนั้นเขาที่เช็คได้จริงๆนะครับที่ไม่ติดอะไรต่างๆเนี่ย ก็ได้ เจ็ดแปด คาบเท่านั้นเองนะครับ ถ้าจะส่ง ไม่มีสิทธิสอบก็จะทั้งห้องเลยแหละ แต่เราก็ต้องเข้าใจกันว่าเดี๋ยวก็กิจกรรม ไอ้กิจกรรมไอ้แข่งขันทักษะทางวิชาการบ้างกีฬาสีบ้าง หรือซ้อมนั่นซ้อมนี่บ้างซ้อมรับไอ้อะไร นักเรียนม สาม ม หก จบบ้างก็เป็นอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็สองสัปดาห์สองคาบต่อสัปดาห์นะครับวันนั้นก็จะหดหายไปตามนี้นะ อันนั้นก็ไม่ว่ากันอนุโลมให้ในเรื่องเรื่องนี้นะ เพราะนั้นก็ถือว่าเวลาที่เข้าเรียนเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างของเวลาก็แล้วกัน ส่วนประชากรของเวลาทั้งหมดเนี่ยก็คือจำนวนเต็มของที่เรียน ต่อภาคเรียนนะครับ มาดูม สี่ ในจำนวนสี่ห้องเนี่ย ห้องไหน ดีที่สุดนะครับในการตรงต่อเวลาคือมาห้านาทีแรกเท่านั้นคือดีมากนะครับดีมาก โดยจะตัดสินโดยเอาโหมดความถี่ ของหมายเลขหนึ่งเช็คมาเรียนห้านาทีแรกนี่มากที่สุดนะครับ อันนี้มากที่สุดก็คือม สี่ทับสองนะครับสี่ทับสองได้อันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คิดเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับสองในม สี่นะครับ อันดับสองในม สี่นี่ ก็คือม สี่ทับสามนะครับม สี่ทับสาม เก้าสิบสองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับสามม สี่ทับหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับสี่ม สี่ทับสี่นะครับได้ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้สลับม สี่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบมปลายทั้งหมดสิบเอ็ดห้องว่าห้องไหนจะ ติดอันดับแรกๆหรือท้ายๆก็แล้วแต่เพราะว่าเนื่องจากผมสอนมปลายทั้งหมดก็จะเห็นภาพรวม ของเด็กนักเรียนมปลายนะครับนี้ไปดูม ห้า ว่า ในที่เขาเข้าเรียนประวัติศาสตร์ของผมเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างในการตรงต่อเวลาเนี่ย ห้านาทีแรกนะครับอันดับหนึ่งดีมากๆเลยนะครับห้าทับสามอันนี้ เก้าสิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันดับสอง ห้าทับหนึ่งนะครับ เอ่อได้ หกสิบสามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับสุดท้ายคือห้าทับสองครับ ได้ หกสิบสี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปแล้วนะครับ ไปดูม หกนะครับม หก หนึ่ง สี่ห้อง ห้องไหนที่เข้าเรียนดีมากเลยนะครับพฤติกรรมการมีวินัยเข้าเรียนห้านาทีแรก อันนี้อันดับหนึ่งเลยก็คือม หกทับสามนะครับหกทับสามนี่ ได้ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน อันดับสองของม หกนะครับม หกทับหนึ่งนะครับได้ แปดสิบเจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม หกทับสองครับได้ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันดับสุดท้ายของม หก ม หกทับสี่ครับ ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งนะยี่สิบคนนี่มาทันห้านาทีแรกแค่สิบคนนะครับ อันนี้ก็ ระดับ แยกเป็นม สี่ ม ห้า ม หก ทีนี้มาดู แยกรวมมปลายเลยนะครับว่า จะดีเด่นยังไง ห้านาทีแรกนี่ ห้องไหนเป็นอันดับหนึ่ง สอง สามถึงสิบเอ็ดผมจะเริ่มอันดับที่สิบเอ็ดอันดับบ๊วยก่อนนะครับเพื่อความตื่นเต้นตามสไตล์ที่เขาพาทำนะ อันดับที่สิบเอ็ด ของมปลายสิบเอ็ดห้องนะครับที่เข้าห้องเรียนห้านาทีแรกนี่ ห่วยที่สุดนะครับบ๊วยที่สุด ก็คือม สี่ทับสี่นะครับได้ สามสิบเจ็ด จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่อันดับที่สิบเอ็ดของม.ปลายนะครับ อันดับที่สิบม.หกทับสี่ครับอันนี้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของนักเรียนทั้งห้องนะครับที่มาทันห้านาทีแรกนะครับ อันดับที่เก้า ม.หกทับสอง อันนี้เข้าเรียนห้านาทีแรกได้ทันก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่ แปด อันดับที่แปดม.ห้าทับหนึ่ง หกสิบสามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่เจ็ดม.ห้าทับสอง หกสิบสี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ อันดับที่หกม.สี่ทับหนึ่งครับ เจ็ดสิบจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่ห้าม.หกทับหนึ่ง แปดสิบเจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่ม.หกทับสาม เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามม.สี่ทับสาม เก้าสิบสองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองม.ห้าทับสาม เก้าสิบห้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ และอันดับที่หนึ่งดีที่สุดในระดับม.ปลายเลยนะครับม.สี่ทับสอง เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ขอปรบมือให้นักเรียนดีที่ตรงต่อเวลามีวินัยทางด้านนี้ และก็ ครูที่ปรึกษาที่อบรมบ่มนิสัยนะครับ น่าจะใครก็ไม่รู้นะจำไม่ได้นะ แต่ก็ถือว่าน่าจะมีส่วนในการอบรมนักเรียน ในการทำให้นักเรียนเป็นคนตรงต่อเวลานะ การตรงต่อเวลานี้ทำให้อย่างอื่นตามมาด้วยนะครับ ได้เข้าเรียนเป็นเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้น ประมาณนี้นะครับ แม้จะเข้าไปร่วมกิจกรรมบ้าง ไม่ร่วมบ้าง เต็มใจไม่เต็มใจบ้าง แต่ก็ได้มีส่วนรู้เห็นในบริบทของห้องในการบริหารจัดการชั้นเรียนในขณะนั้นในแต่ละคาบนะครับ ปัญหาที่จะที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาที่เห็นนะครับ โดยเฉพาะภาคบ่ายเนี่ย นักเรียนที่เข้าเรียนไม่ทันห้านาทีแรกนี่ โดยเฉพาะมห้าทับหนึ่ง หกทับสอง หกทับสี่นี่ คาบแรกตอนภาคบ่ายนี่ เล่นฟุตซอลนะครับ เล่นฟุตบอลโกน้อยนะบริเวณลานหน้าเสาธงนะที่เห็นประจำส่องลงมา มองลงมาจากชั้นสี่ก็เห็นประจำนะครับ แล้วขึ้นไปก็โอ้โหเหงื่อโชกเลยเนี่ยอันนี้ก็เห็นเป็นประจำก็เตือนไปแล้ว แต่ก็ยังเกิดซ้ำบ่อยๆนะครับ ส่วนมอื่นๆนะครับ ถ้าตอนภาคเช้าอย่างนี้เนี่ยก็ยังสายอยู่นี่ไม่ทันห้านาทีแรกเพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าตื่นสายนะครับ บางคนมาสิบโมงนะก็มีไม่เยอะนะครับ ประเภทนี้มีไม่เยอะนะ และก็อีกประเภทหนึ่งปัญหาก็เป็นรอยต่อระหว่างอาคารนี่อย่างเช่นค่ากรรม มาตึกสี่นี่ตึกรักผึ่งแดดก็ไกลกันพอสมควรอาจจะแวะสหกรณ์บ้างแวะห้องน้ำบ้างหนึ่งก็ไม่ทันห้านาทีแรกนะครับ หรือบางทีอาจจะติดพันทดลองวิทยาศาสตร์อยู่ก็มีนะบางห้องอันนี้ก็พอรู้อยู่แต่ไม่บ่อยครั้งนักนะครับก็ไม่เป็นไรถือว่าเข้าใจกันนะ สำหรับการแก้ปัญหาแบบอริยสัจสี่โดยการวิจัยในชั้นเรียน โดยการ เช็คเวลาเป็นนาทีเลยนะครับตามสไตล์ครูวิสัยใครเห็นว่าดีก็นำไปเลียนแบบได้ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ สำหรับการนำเสนองานวิจัยม สี่ ม ห้า ม หก และก็ภาพรวมม.ปลายขอจบการรายงานวิจัยเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ